สวัสดีครับพี่น้องครับ กับช่องพ่อค้าผาไร่ผึ้งหลวงพี่น้อง ออกมาหาผึ้งหาน้ำหวานหารายได้พิเศษหารายได้เสริมพี่น้อง ออกมาหาผึ้งเอาถ้อยมาครับ ตัวคอนบอมา <laughs> เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแนวกระทันหัน หามิมบัดนี้ เลาะหามิมข้างห้วย พอห้างนึงนะครับแต่ว่าอุปสรรคหลายครับมีแต่น้ำครับพี่น้อง น้ำก็สิลอง ปีนไปเบิ่งครับ ใส่ถุงมือเอา หาเพิ่งก็บ่ทันพ่อหรอกแต่ว่าก็คันแม่นพ่อก็เอาบ่ได้พี่น้องถอยเอาแต่ถอยมาค้อนบ่ได้เอามา โอ้ คักหลาย หาพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวตีมิมข้างนี้ก่อนหัวน้ำอุ้มๆอยู่ เรียบร้อยพี่น้อง เจาะน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพื่อมิมรังเดียว ทั้งครับ น้ำก็งาม น้ำก็งามครับ พี่น้อง อันนี้ขูดเอาหัวน้ำออกครับเพราะว่ามัน มันเกาะกิ่งน้ำมันก็จะเหลือ น้ำติดติดติดค้อนนี่ครับแล้วก็ เกสร มันจะเป็นเกสรดอกยูคาได้พี่น้องน้ำหวานกับน้ำหวานยูคาหอม อืม อืม หอมหวานพี่น้องเอ้ย เลยไม่เคยกินก็หากินนะครับ อืม
ผู้ใดบ่เคยกินอย่าหากินเด้อครับ
ผู้ใดบ่เคยกินก็อย่าหากินนะครับ
เดี๋ยวมันสิติดใจ
เดี๋ยวมันจะติดใจเมียว่า เพิ่งบ่ได้ดอกพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า นี่ครับ ใช่ล่ะ
ค้อนอืม
ทอยออกมา
ไม่แต่ไม่ได้เอาค้อน
เราบ่ได้เอาค้อนมาพี่น้อง สมน้ำหนามันเนี่ย <laughs> อือหือ หวาน หวานจนแหดคอ หรือภาษากลาง
แสบคอ
แสบคอพี่น้อง ภาษาอีสานแหดคอครับ อือหือ ประโยชน์ตัวพี่น้องประโยชน์ เกสรดอกไม้ ขันมิ่มขันเพิงมันกินก็เป็นโปรตีนนะพี่น้อง แต่ว่าขันคนกิน เกสรกับ เป็นอาหารเสริมครับ คุณประโยชน์ร้อยแปดตัวผู้แพ้กับแพ้เด้อพี่น้องเด้อ
เมียผมแพ้มาแล้วเด้อ
เนี่ยผมเคยแพ้มาแล้วเข้าโรงพยาบาลมาแล้วครับ น้ำผึ้งครับพี่น้องน้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำมิ่ม โตผึ้งโตมิ่มกินก็เป็นมันให้พลังงาน แต่ว่าคนเอามากินก็ เป็นอาหารเสริมพี่น้อง เอามาเฮ็ดเวชภัณฑ์ก็ได้ มากินเป็นอาหารเสริมก็ได้ครับ เอามาเฮ็ดเครื่องสำอาง เอามาเข้ายาในเบิร์ดเจอพี่น้องเด้อ อืม หวาน
อ๋อ
คันผู้ใดเป็นเบาหวานก็เตรียมตัวไปโรงพยาบาลแล้วพี่น้องมันหวานครับ อืม ช่วงนี้ดอกกุหลาบดอกยูคากำลังออกดอก เพิ่งที่ได้ไปนี่น้ำหวานนี่โอ้สุดยอดครับขั้น ขั้นฮอสิบ่ออกจาก
คนเลย
เพิ่นยัง บ่ออกจากไอ้ ผ่าขาวบางไหมครับมันเหนียวครับโอ้สุดยอด
เดือนสี่เดือนแล้ว เดือนสี่
อืม อย่าบอกผู้ใดได้พี่น้อง แซ่บครับ วันนี้ยันในร่างเดียวอยู่พี่น้องเลย ฮะ หาเพิ่งครับ พอห้างหนึ่งแต่ว่าเขาตอก ตอกพระองค์จองไว้เขาประกล้าขึ้นของเขาพี่น้องแม่นขึ้นก็ขึ้นไม่ได้หรอก เจ้าของไม่ได้เอาค้อนมา ไปครับเดินทางต่อ
เนี่ยก็ด้วยเป็นเลย
หลังจากย่างเลาะมา จากป่ายูคามากอะเขามาป่าละเมาะครับพี่น้อง เจอห้างหนึ่งครับ ห้าง เบื้องข้างล่างไม่ใหญ่หรอกพี่น้องนี่ ตัวขึ้นไปข้างบนก็น่าจะพอใช้ได้ ปัญหาก็คือขอนเขาบ่ได้เอามา ขึ้นต้นนี้ ไปกิ่งนี้ กิ่งใหญ่นี่ ไปกิ่งนี้ครับ ใส่ถ้อยตอกเอาใส่กระดึบ ไปเอื้อมเอาตรงจุดนั้น วันนี้ว่าได้ขึ้นพี่น้อง นะครับหาต่อ มือหลังจะมาขึ้นมัน ใส่ละ โอ้ย เช็คที่ใส่แล้วพี่น้อง อ๋อนี่ครับนี่ นี่ครับ อยู่กลางจอนะ ต้นติดกันเลยพี่น้องนี่ต้นนี้ เจ้าสีโคนกัน อันห้างหนึ่ง ห้างหนึ่งอยู่ต้น ห้างหนึ่งอยู่ต้นนี้ โอ้อยู่ปลายวะ ปาดที่เรา เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ซ่อนลังพี่น้อง หนึ่งลัง สองลังต้นสูง นี่อีกครั้งหนึ่งพี่น้องนี่ สามหังพี่น้อง ผึ้งมันมันมาจากฟังยูคาผมครับ ฟังผม ของผมจะเป็นปลายูคา ถ้าเจ้าไปโค่นมันมันก็เลยหนีมาฟังนี่พี่น้อง คนมาท่านโหอยู่ เดี๋ยวผมไปฟังใกล้ๆก่อน ต้องค่อยๆย่างนี่นะ นี่ น่าจะใส่ได้แล้วครับ นี่ ตัวต้นไม้ตายบ่ทันละ ว่าสิขึ้นยังไง เดี๋ยวย่างเราไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวกลับเฮ็ดครบอยู่รถ กลับเฮ็ดครบอยู่รถแล้วจะมาตี ขึ้นมาหอดห้างเลยพี่น้อง ตัว ต้องเจาะอีกพักหนึ่งครับนี่ครับห้าง ขึ้นมาปุ๊บมันก็ เปิดทั้งก้อนเลยพี่น้องตัวนึงล่ะ ใส่ สอดกางเกงเลยครับ มันต้องปีน นะครับ ปีนเครือเครือเถาขึ้นมา มีแววว่าสิโหดพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อน กันดีกว่าแก้ครับ โดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะ เจาะขึ้นไปอีกจังหน่อย น้ำกระไหลพี่น้องน้ำ เป็นเครือน้ำ ไฟกระยาน ไฟแข็งเกิดควันไหล ยานไฟมันตกเลยพี่น้อง พอบ่ให้เกิดควันก็ เพิ่งกระดุ โอ้ห้างน่าจะน้ำอยู่พี่น้องเห็นขาวๆ เห็นขาวๆแล้ว แต่ห้างบนเน้นบันไดครับเน้นหัวน้ำพี่น้อง ถือควันจังหน่อยล่ะ เจาะ ขึ้นไปจังหน่อยก่อน นี่ก็น้ำนี่พี่น้อง ได้เลือดแล้วผม เลือดแต่ละห้างพี่น้องเอ้ยลำบากลำบน ใส่ความอีกพี่น้องมันจ้องเขาแล้ว จ้องแล้วมันจ้องแล้ว ใส่ความอีกจังหน่อยกัน โอ้เสือกระตอดเขาพี่น้อง โอ้ งามงามขนาดพี่น้อง โอ้ รังสวยพี่น้อง รังสวยอยู่ ขอบคุณนะครับ โอ้ โอ้มาอยู่โดนพี่น้อง จนมันนั่น เกือบเท่าละ เกสรครับอันนี้ โอ้หัวน้ำด้วย น้ำสวยครับพี่น้องครับ สวยสวย โอ้ นี่ครับหัวน้ำครับ โอ้เห็นไหมครับหัวน้ำ ไปไป ปึ๊บ ใส่ควนหน่อยๆนึงพี่น้อง เพราะว่า ย่านไฟป่าครับ เดี๋ยวสำรวจควนก่อน ลงมาเรียบร้อยพี่น้องหัวน้ำประมาณโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ครับ หนึ่งโล ตอนก็ ตอนก็ได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ เกสร สอนดอกยูคาด้วยพี่น้อง น้ำนี่ก็น้ำ น้ำยูคาด้วยครับนี่หอม หอมหวานพี่น้องโอ้หอม หอมไม่มีคำบรรยายครับ นี่ครับตอน มันขึ้นยากพี่น้องเพราะว่าแม้มันตำตำอยู่แต่ว่ามันขึ้นไปมัน ไปโหนตัด ตัดน้ำอยู่ เบิดแห้งสันแล้ว นี่ครับไง เออ นี่ตัวอ่อนครับ สวยๆครับ ตัวอ่อน เดี๋ยวเอาไปลงขายก่อน ขายไม่ได้ก็ไปกินฮ่า นี่ครับ สวยๆครับผม เอาพี่น้อง คันมักคลิปนี้จังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้อง เพื่อบ่พลาดเอ่อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเด้อ ได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่นะครับ ช่องพ่อค้าผาล่าผึ้งหลวงครับผม คลิปนี้ก็คือสิลาส่ำนี้ครับประมาณตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วพี่น้อง ถึงเวลา กลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ แม่ค้าผาครับ
มือไม่บ้าน
เอามือว่างหน่อย
<laughs>